เขาจะไม่เป็นลูกแล้ว อาหารไปเลี้ยงที่ปลีแล้วแต่เขาเริ่มไม่เป็นว่าเราจะ ตัดปลี กล้วยได้หรือยัง บางคนปลูกกล้วย ไม่ตัดปลีออก ถามว่าไม่ตัดกับตัดต่างกันยังไง มันจะทำให้ สารอาหารไปเลี้ยงที่ปลีด้วย ทีเนี้ยแทนที่เขาจะมาเลี้ยงที่ตัว หวีที่ตัวกล้วยอ่ะก็กลายเป็นเขาไปเลี้ยงที่ปลีนี่วิธีการดูว่าเราจะตัดได้หรือยังเนี่ยสังเกตครับ เนี่ย เห็นไหมเขาออกมาสักพักแล้วแต่เขา เริ่มไม่เขาเริ่มเป็นแต่ดอกละ คือเลี้ยงต่อได้แต่เขาจะไม่ค่อยโต และอันนี้เป็นกล้วยเล็บมือนางไม่ใช่กล้วยหอมไม่ใช่กล้วยไข่เขาจะเล็กอยู่แล้วจริงๆเนี่ยอีกสักพักหนึ่งเขาก็โตกว่านี้ได้อีกแค่นิดเดียวเดี๋ยวเขาก็จะสุกละ เนี่ยจริงๆอ่ะเราจะต้องตัดแล้วนะครับแบบเนี้ย เราต้องตัดแล้ว วันนี้เป็นวันที่3หลังจากตัดไปครับเห็นไหมครับที่ผมบอกว่า พวกเนี้ยเขาจะไม่เป็นลูกแล้ว นี่ครับอันเนี้ยก้ำกึ่งก้ำกึ่งเห็นไหม พอเขาเป็นลูกเขาจะเป็นถ้าเขาเป็นลูกเขาจะเป็นเลย เขาจะไม่ได้แบบ ค่อยๆเป็น ถ้าเขาออกมาจากปลีเนี่ยเขาจะรีบโตเป็นผลกล้วยเลยแต่ถ้าไม่เป็นเขาจะไม่เป็นจริงๆผมอาจจะตัดตั้งแต่ตรงนี้ แต่ว่าเนื่องจากต้องการทำคลิปให้เห็นเพราะว่าวันนั้นมันมีการปิดอยู่อย่างเงี้ยอยู่ แล้วมันก็มีดอกอยู่ข้างในซึ่งมันมีความก้ำกึ่งว่า ตัวปลีอาจจะกลายเป็นผลก็ได้แต่ว่าเท่าที่เคยทำมาเนี่ยมันจะจบแค่ตรงนี้เลยแล้วถ้าเกิดว่าพอเป็นปลีปุ๊บเนี่ยอีกวันหนึ่งเขาต้องรีบกลายเป็นผลทันทีมันจะไม่ใช่แบบนี้ครับมันจะไม่ใช่แบบค่อยๆโตมันจะไม่ใช่ วันนี้ก็เลย จะมา ตัด ทิ้งเลย เดี๋ยวเราก็จะมาตัดทิ้งเลยนะ นี่ครับก็ นี่คือ ผล ทั้งหมด ของเครือนี้ ก็จะมี1 2 3 4 5 6เครือนี้ก็ได้6หวี